สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียมารีวิวนะครับ หลังจากการใช้งานมากว่า เก้า เดือน น่าจะเป็นน่าจะ เก้า เดือนแล้วตัวนี้นะครับ โช้ค KYB เห็นไหมว่าไม่เคยล้างใช้จริงนะครับ ใช้จริง ๆ นะครับ ไม่เคยล้าง ซึ่งรถอะไม่ได้ล้างมานานมากเลยนะเว้ย ขี้เกียจล้างไม่รู้จะล้างไปทำไม ไม่เลอะ ตัวนี้นะครับ สภาพตัวของโช้คเห็นไหมว่า ยังถือว่า ไม่มีอาการรั่วเลยนะ นะครับ ตัวนี้ทนมากนะ ราคาตัวนี้โช้คตัวนี้ครับ เปลี่ยนกับ บางยี่ห้ออ่ะเขาบอกว่าแกนใหญ่ แต่รั่วไวมาก แต่อันเนี้ย พูดง่ายๆว่าอ่ะพูดเลยว่าเขาส่งสปอนเซอร์มาให้เขา นะครับ ตัวนี้ก็เลยทดลองให้เขานะครับ มีหลายคลิปที่เฮียทำของ KYB นะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มคุ้มค่าจริงๆ คือถ้าเราเราเราเป็นไรเดอร์เนาะส่งอาหารเรื่องสมรรถนะของโช้คเนี่ย นะครับ ส่วนหนึ่งถ้ามันไม่ดีเนี่ย มันอาจทำให้อาหารข้างในเนี่ยเละได้นะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าแล้วความ ความคงทนของมันเนี่ย มันเป็นการตอบโจทย์กับไรเดอร์มากๆ เพราะอะไร พอไรเดอร์หนึ่งต้อง save เรื่องต้นทุนเป็นหลัก ถูกไหมครับ save ต้นทุน อะไรอันไหนที่ใช้แล้วทนแล้วใช้ได้นาน อันนั้นเหมาะสมกับงานไรเดอร์อย่างเรา ถูกป่ะไม่ว่าจะเป็น Delivery วินมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือ Express นะครับ พวกนี้มันมันเหมาะสมกับพวกเราทั้งนั้น เพราะว่ามันใช้ได้นานแล้วทน KYB นะครับ ถ้าใครอยู่ยุค เก้าสิบ เนี่ยจะมีโฆษณา KYB ที่รถกระบะวิ่งตกล่องนะครับ ตกจากล่องไปอีกฝั่งหนึ่ง โช้คยังคือคนคนในโฆษณาก็คือ ยังหลับอยู่เลยไม่ตื่น โช้คดีขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าคงทนมากๆนะครับ อันนี้ก็ เก้า เดือนแล้วโช้คยังปกติอยู่เลยแล้วยังวิ่งเป็นประจำอยู่เกือบทุกวันนะครับ หยุดน้อยมากนะครับ หยุดก็สมมติว่าก็จะเป็นวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ วิ่งวันหนึ่งสูงสุดก็อาจจะประมาณ สองร้อยกิโลได้ นะครับ ในตัวของอันนี้ก็ ถ้าสมมติว่า เก้า เดือนเนี่ยวิ่งเดือนหนึ่งประมาณ ห้าพัน กิโลถึง หกพัน กิโลเนี่ย เก้า เดือน อ่ะตีสิบเดือนก็คือ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น กิโลไปแล้วนะ ตัวเนี้ย นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เป็นอะไรเลยนะครับ กับแลกกับความคุ้มค่าของการที่ว่าโช้ค หนึ่งต้นตัวเนี้ย ถ้าสั่งจาก อ่ามี Lazada กับ Shopee เลยนะครับ ที่เป็นตัวแทนที่เขาขายกัน อยู่ประมาณหลัก หกถึงเจ็ดร้อย บาท คุ้มมากเลย นะครับ โอเค วันนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆว่าตัวของโช้ค KYB เนี่ยคุ้มจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋นะครับ สวัสดีครับ